มีเพื่อนๆถามมานะครับ ว่าหลังจากเราฉีดยาป้องกันและ กำจัดแมลงศัตรูพืชแล้วนะครับ ตกกลางคืนมาฝนตกนะครับ เราควรจะทำยังไงดีเราจะต้องฉีดใหม่ไหมหรือว่าปล่อยไปได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำวิธีดูนะครับวิธีดูวิธีสังเกตที่ต้นทุเรียนของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมบอกว่า หลังฝนตก30นาที แล้วใช้ได้ไม่ต้องฉีดใหม่หลังฝนตก1ชั่วโมง ฉีดไปแล้ว1ชั่วโมงฝนค่อยตก ไม่ต้องฉีดใหม่เพราะได้ประสิทธิภาพแบบนั้น ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เนื่องจากมีหลายปัจจัยเข้ามาบวกนะครับ 1. สารจับใบที่แต่ละคนใช้ประสิทธิภาพไม่เท่ากันนะครับ สารจับใบอย่าลืมนะครับมีตั้งแต่ขวดละ50 บาทเป็นจนถึงขวดละ 3,000 นะครับ สารจับใบต่างกันนะครับตัวยาที่เราฉีดก็ต่างกันนะครับ คนนะครับฮิวแมนที่ฉีด ก็ต่างกันนะครับว่าฉีดละเอียดแค่ไหนนะครับฉีด บรรจงไหมเครื่องที่เราใช้นะครับปั๊มที่เราใช้เป็นปั๊มแบบฝอยไหมเป็นละอองฝอยไหมแรงดันสูงไหมแรงดันถ้าแรงดันสูงมันเป็นละอองฝอยมันก็แห้งเร็วก็ค่อนข้างได้ประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นแรงดันต่ำนะครับ ตัวนี้อาจจะชะล้างไปได้เยอะกว่าอ่ะ พูดมาเยอะแล้วนะครับในเมื่อปัจจัยมันต่างกันเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ผมสอนวิธีดูเลยดีกว่า ว่าเราจะดูยังไงว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ จากคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับถามมาว่าพ่นยาตอนกลางคืน พ่นยาตอนเย็นกลางคืนฝนตก วันสองวันเราพ่นยาอีกได้ไหมคะเอาอย่างนี้นะครับ การพ่นยาเนี่ยแม้เราจะพ่นซ้ำนะครับก็ไม่ควรพ่นทุกวันนะครับควรจะห่างกัน 2-3 วันนะครับเอาประมาณ3วันกำลังดีนะครับ ถ้าท่านสงสัยว่ายาที่เราฉีดไปแล้วเนี่ยตกกลางคืนมาฉีดตอนเย็นกลางคืนฝนตกนะครับ มันได้ผลไหมให้มาดูตอนเช้านะครับให้มาดูตอนเช้า อาจจะเป็นเช้า2วันติดก็ได้เช้าวันต่อมาแล้วก็เช้าวันอีกวันหนึ่งนะครับมาดูอะไรนะครับมาดูอะไร จากพี่นะครับผมตอบทำคลิปให้แล้วนะครับผมตอบว่ามีโอกาสทำคลิปผมทำให้นะครับว่าฉีดยาแล้วเพลี้ยยังอยู่ไหมดูยังไงนะครับไปกันเลย ต้นนี้นะครับเพลี้ยลงหนักนะครับเพลี้ยลงหนักหนักมาก ผมฉีดไปแล้วนะครับผมฉีดไปแล้ว คราวนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เขาตายหรือยังหรือยังไม่ตาย หนักนะครับดูใบนะครับดูใบหยองหมดเลยนะครับ ดูใบสิ่งแรกที่ต้องดูนะครับ ยอดครับ ดูยอดว่ามันใสไหม ใสยังไงนะครับในความหมายของยอดมันใส ถ้าเกิดว่าเพี้ยมันหมดไปแล้วนะครับยอดเขาจะตั้งตรงๆแล้วใบเขาจะเป็นใบสวยๆขึ้นไปใหม่มียอดใหม่ขึ้นมาใหม่เลยนะครับภายคืนเดียว ก็ขึ้นนะครับแต่ต้นเนี้ยเนี่ยลักษณะเห็นไหมยังมีคอพับอยู่เลยนี่ครับเห็นไหม คอพับหนึ่งยอดไม่ใสนะครับ เนี่ยคอตัวนี้ยังพับอยู่เลยนี่คอตัวนี้พับหนักเลยนี่ครับเห็นไหมแสดงว่ายังทิ้งร่องรอยไว้เยอะอยู่นะครับถ้า เพื่อนๆยังดู ไม่เก่งเรื่องการดูยอดนะครับผมอีก2ที่ที่ดูได้แบบง่ายๆนะครับ ไปกันโคนต้นครับ โคนต้น เดินเข้าไปดูที่โคนต้นนะครับว่ามีใบใหม่ที่ร่วงมาใหม่สีเขียวไหม นี่ครับใบใหม่สีเขียวเขียวเนี่ยครับยอดใหม่สีเขียวร่วงใหม่เนี่ย อันนี้เห็นได้ชัดนะครับ ชัดเจนเลยนะครับว่าเพลี้ยจั๊หจั่นฝอยยังอยู่นะครับต้นนี้เพลี้ยไฟก็ยังอยู่นะครับข้อก็ยังพับอยู่ครับเนี่ย ข้อก็ยังหักอยู่เลยครับ ใบยอดก็ยังร่วงอยู่เลยครับ ไปดูกันหลายๆต้นต้นนี้เหมือนจะใสนะครับ ยอดเหมือนจะใสแล้วนะครับยอดเริ่มพุ่งแล้วครับ ยอดใสผมอธิบายไม่ถึงเพื่อนดูยอดตรงนี้นะครับมันจะเห็นลักษณะของมัน สดชื่นขึ้นนะครับแต่มันใสขึ้นนะครับ ถ้าตัวผมเองเนี่ยเดินมาดูแบบนี้ผมรู้เลยนะว่ายังมีเพลี้ยจั๊หจั่นฝอยอยู่เพื่อนอาจจะยังดูไม่เก่งอ่ะผมแนะนำผมถ่ายรูปมาชัดๆอีกรูปหนึ่งนะครับ ดูใส่ละพันอ่ะโอเคเนี่ยครับ ใบดาบนะครับใบดาบหรือว่ายอด ของต้นทุเรียนของเรานะครับถ้าเกิดว่าเสียรูปนะครับเสียรูปไม่ว่าจะในลักษณะใดก็แล้วแต่นะครับอันนี้มันไม่เป็นใบดาบที่สวยนะครับมันต้องเรียบเลยนะครับ ใบดาบเรียบเลยครับเรียบปากก็ปิดสนิท ไม่มีเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาบ่มีบวมๆแบบนี้นะครับถ้ายังหลงเหลือแบบนี้อยู่นะครับแสดงว่า เพียยังอยู่นะครับอ่ะใบนี้ผมจะซูมให้ดูนะผมดูจากยอดมันยังไงครับนี่ไงครับเพื่อนเห็นไหมนี่ มันยังบวมๆอยู่เลยครับเนี่ย มันยังบวมๆยังไม่เป็นใบดาบที่สมบูรณ์นะครับนี่ยัง เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาอยู่ใบดาบต้องเรียบนะครับปากต้องปิดสนิทนะครับ ไม่มีโค้งซ้ายหรือโค้งขวาไม่มีบวมนะครับ ถ้ามีลักษณะอาการเหล่านี้แสดงว่าเพลี้ยจั๊หจั่นฝอยคานเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเรียบร้อยนะครับเห็นบ่ยอดมันนี่ครับยอดมันนี่ ยอดตรงนี้นี่ยังบวมๆอยู่เลยยอดตรงนี้ก็บวมอยู่เลยยอดที่ขึ้นใหม่เล็กๆข้างบนนี่เห็นไหมครับ มันเบี้ยวครับมันบิดเห็นบ่ มันผิดรูปนะครับมันบิดนิดนึงครับเรียบร้อยครับเพลี้ยจั๊หจั่นฝอยเขาเรียบร้อยเห็นคอที่มันนี่ยอดตรงนี้นะครับ เห็นคอที่มันโค้งๆนิดนึงไหมครับ เพลี้ยไฟก็อยู่ครับ <laughs> เพลี้ยไฟก็อยู่เพลี้ยจั๊หจั่นฝอยก็อยู่นะครับแบบนี้เราสมควรจะทำยังไงครับ อ่ะไปดูกันต่ออีกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ ถ้าเจอแบบนี้นะครับเจอ ยอดเก่าที่มันร่วงไปเยอะแล้วนะครับแล้วเราฉีดยาไปแล้วฝนตกคืนนั้นนะครับ แบบนี้เนี่ยค่อนข้างได้ประสิทธิภาพดีแล้วนะครับแต่ยังหลงเหลืออยู่นิดนึงครับประมาณ10หรือ 20% ดูจากยอดอ่อนที่มันร่วงลงมามันน้อยนะครับเทียบกับปริมาณที่ก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหม อันนี้มันร่วงเก่าเห็นว่ามันจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ มันสีเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งเป็นสีน้ำตาลแล้วแสดงว่ามันร่วงมานานแล้วนะครับของเก่าของใหม่ร่วงลงมามันจะเป็นเขียวๆเนี่ยครับ เทียบอัตราส่วนดูนะครับตรงนี้ต้นนี้ยังมีเพลี้ยอยู่นะครับ แต่ว่าได้ลดจำนวนลงแล้วนะครับเหลือไม่เยอะ เหลือประมาณ10หรือ 20% นะครับ ประมาณนี้ฉีดใหม่ครับ เสียดายยอดนะครับ อันนี้ต้นนี้ก็เหมือนจะสวยเหมือนกันนะครับเหมือนจะสวยเหมือนกันยอดใหม่เริ่มพุ่งแล้วครับนี่แต่เบิ้งดีๆยอดตรงนี้นะครับนี่ยอดที่เห็นไหมครับ เนี่ย ยอดตรงนี้เนี่ย มันบวมเห็นไหมดูไกลๆก็เห็นว่ามันบวมนะครับ ตรงโคนต้นก็ยังมียอดเขียวในปริมาณที่ เทียบกับยอดเก่าเนี่ยเยอะนะครับตัวนี้ก็ เกิน 50% ครับ เกิน 50% ร่วงใหม่มากกว่า ร่วงเก่านะครับ ก็เกิน 50% แล้วครับต้นนี้ นี่ไงผมถ่ายใบไม้ดูชัดๆแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นการเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาบิดไปบิดมางอโค้ง ปากไม่เรียบ ถือว่ามีเพลี้ยจั๊หจั่นฝอยเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วครับทั้ง3ใบงามๆนี้เรียบร้อยเบิดละครับ เบี้ยวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเบี้ยวนะครับมันตรงจริงๆนะครับใบดาบของทุเรียนนี่คือทั้งตรงทั้งเรียบ ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีพองตัวนะครับทั้ง3ใบนี้เรียบร้อยนะครับเพลี้ยจั๊หจั่นฝอยเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็น ไปในทิศทางเดียวกันกับที่เราเดาว่าต้นนี้เนี่ย มีเพลี้ยอยู่เกิน 50% นะครับไอ้ที่เราหลงเหลืออยู่เกิน 50% จากที่เราฉีดยาไปนะครับเนื่องจากว่ายอดเขียวมันร่วงลงมาเยอะนะครับ อันนี้โบดนกับสีร่วงคือกันได้ครับนี่ โบนานกับสีร่วงคือกันครับนี่ยังอยู่ฉีดใหม่นะครับแบบนี้ ฉีดใหม่นะครับ อันนี้มองขึ้นไปเห็นก็เหมือนเริ่มจะใสๆหน่อยแล้วนะครับ ลดปริมาณลงแล้ว จากตอนแรกมันมี100เนาะ <laughs> ฉีดไปมันก็เหลืออยู่แค่ประมาณ50นะครับเหลืออยู่ 50% ประมาณนี้ ยอดที่มันขึ้นได้มันก็ขึ้นนะครับมันเริ่มใสนะครับแต่ว่าถ้าเรามองดูดีๆขึ้นไปยังมียอดที่บวมอยู่นะครับนี่ บวมๆดูแสงก็ได้ครับมันจะสะท้อนแสงเป็นวิบแวบอะครับมันบวมๆอยู่นะครับ โอเคไหมครับ โอเคเนาะ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับ กับวิธีดูนะครับหนึ่ง ดูยอดนะครับว่ายอดใสไหมนะครับ ยอดใสไหม ยอดมันใสมันพุ่งไหม2นะครับ ดูโคนต้นว่ามี ยอดเขียวยังร่วงอยู่เยอะไหมนะครับ3ดูใกล้ๆนะครับ ดูว่าใบดาบเนี่ยเสียรูปไปไหม มีบิดเบี้ยวไหม มีโค้งซ้ายโค้งขวาไหม มีบวมไหม มี ดาบปิดไม่สนิทไหมนะครับ ถ้าครบอาการเหล่านี้ก็ฉีดใหม่ ผมก็ฉีดใหม่เหมือนกันครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ